สวัสดีครับสวัสดีครับค,บค,บค,บคบทุกคนมีโกามาทันหรือยังครับวันนี้พวกเราทั้งสามคนมีโกามาทันมานำเสนอทุกคนเออเฮ้ยอโอ้โหเดี๋ยวความสูงพี่อู๋จะค่อยๆจเดินไปปิดเดียวนะยอกยอกยอกลงลิฟต์หน่อยลงลิฟต์หน่อย เออมันรับปริญญาจริงๆนะแต่ผมน่าจะใกล้ใกล้ใกล้เคียงสุดนะฮะเร็วสุดไม่เจ็บอยู่แล้วผมผมเล่นโพสิชันที่ผมไม่เจ็บจริงๆไปหยิบตามำไมไม่เราวันนี้ออกรถชักวันเลยว่าพี่ฟิล์มพี่ฟิล์มหน้าเด็กเหมือนมากเลยอ่ะเพราะแบบพี่ฟิล์มหน้าใกล้ๆพี่ตาอู่เลยไม่เหมือนเป็นเพื่อนพี่ตาอู่เลยเหมือนเพื่อนพี่ตาอู่เลยแล้วมันมีสองในยะคือหนึ่งอูแก่หรือสอง พี่ฟิล์มเราสองคนแก่หรือยังไม่ไม่พี่อาจจะหน้าเด็กไงอู๋ไม่ได้แก่มองในแง่ดีใช่มองในแง่ดีคือออกรู่าจะมีมินนิ่งว่าเออพี่อ่ะหน้าเด็กใช่อู๋เขาไม่ได้หน้าแก่ไงใช่ก็แค่บอกว่าเออพี่ฟิล์มอ่ะดูแบบเหมือนเป็นเพื่อนพี่อู๋ได้เลยอ่ะใช่เขาไม่ได้บอกว่าแก่หรือเด็กเขาบอกแค่ว่าเหมือนเป็นเพื่อนพี่ตาอู๋ได้เลยแล้วพี่พี่ฟิล์มอายุเท่าไหร่นะสามยี่สิบสามอ๋อยี่สิบสามเออแล้วพี่อู๋เท่าไหร่นะเรื่องอะเหมือนเป็นเพื่อนจริงป็นเพื่ะ ใช่ครับใช่ไหมไออู๋ไม่กล้าเรียกกลับหรอครับอ๋อทำไมอะครับไอพี่ฟิสเราจะเล่นโอเคโอเคเราเล่นเราเล่นนะครับเราเล่นครับเราเล่นกันแล้วเราเราวันนี้วันนี้กับรางวัลทราภาคภูมิใจกับรางวัลอาหาที่พิมก่อนเลยค่ะรางวัลอะไรก็ของผมเป็นรางวัลอะไรนะที่ล่าสุดเป็นโมเซลเบรกทรูนะครับก็เป็นรางวัลที่พูดถึงการพัฒนาตัวเองนะครับแบบไม่หยุดพัฒนาตัวเองก็ จริงๆก็รู้สึกขอบคุณทางปุยปอดนะครับที่มองเห็นคุณค่านี้ในตัวผมนะครับมันมันมีความหมายมากๆเลยกับการที่ให้คนคนหนึ่งอ่ะได้พัฒนางานของตัวเองแล้วก็มันมีคนมองเห็นว่าการที่เราพัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆอ่ะมีคนเห็นในคุณค่านั้นแล้วมันทําให้เรามีกําลังใจในการที่จะพัฒนางานในชิ้นต่อๆไปแบบไม่หยุดยังก็สัญญาว่าจะตั้งใจทางานงตัวเองให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆครับ มองในทอการกทงานที่าาด้านไหนอยากกสกิลไหนอ,อ่อจริงๆก็ในทุกๆด้านครับผมรู้สึกว่าชีวิตมันคือการเรียนรู้อะครับมันมันไม่มีทางหยุดเรียนรู้ได้เลยไม่ว่าจะเป็นในช่วงช่วงเวลาไหนของชีวิตก็ตามอย่างช่วงแรกหรอจะต้องเรียนรู้ในสกิลการแสดงเยอะขึ้นในช่วงนี้เราก็ยังต้องเรียนรู้สกิลในการแสดง เหมือนเดิมเพียงแต่ว่ามันอาจจะเป็นในอีกมุมหนึ่งที่เราอาจจะเคยมองข้ามไปเพื่อเติมเต็มช่องว่างที่มันหายไปรวมถึงสกิลต่างๆที่เรายังยังคงไม่ไม่พร้อมหรือหรือยังยังขาดหายไปนั่นเองใช่ครับสนใจทำบอยแบนด์ไหมครับพี่เนี่ยชวนพิ่ตีพี่หน่งเนี่ยชวนมานะฮะนับทำวงอีกแล้วครับคุณคุณอยู่2คนแล้วคุณก็จะทำพี่บอยคนเกตได้เลยครับเป็นยูนิตใหม่นะครับลงพี่บอย จะเปิดยูนิตใหม่ไหมครับพอได้เหรอครับยังไงอ่ะแล้วแล้วคิวคงว่าอะไรเดียร์เนี่ยให้เขาอยู่ด้วยกันแบบว่าเอ่อตีหนิงฟิล์ม G n f ครับ G n f G n f Boy เออ G n f Boy ธนพัฒน์แบนฝืนป่ะฝืนนะาดูฝืนนะตระกูลไอ้พัฒน์ป่ะของพี่รงไทยด้วยพัฒน์หมดเลยใช่ใช่แต่ว่าหนิงสลันไม่ลมบายพี่ไบท์ยบาไบายแต่บายไม่เอาแน่นอน ก็ช่วยเขามาบาไม่เอาแน่นอนคือพี่บจะมีคําถามว่าทําไมถึงถามพี่สายทำไมถึงถามพี่คิดยังไงถึงถามผมบาจะถามแบบนี้ครับผมรางวัลเลยครับรางวัลเอารดครับรางวัลดียกันรางวัลดียวกันก็รู้สึกว่ารางวัลนี้มันก็เป็นอีกหนึ่งอันที่น่าภูมิใจเพราะว่า ขอบคุณทางเว็บพอที่เห็นถึงศักยภาพที่แบบพัฒนาขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยอย่างน้อยมันก็ทําให้เราได้เห็นว่าจริงๆแล้วการเป็นศิลปินที่ยังคงพัฒนาตัวเองอยู่ยังมีคนที่คอยดูอยู่เสมอแล้วก็การที่สร้างผลงานาใหม่ออกมาแต่และปีไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพลงหรือว่าเรื่องการแสดงอะพอมันพัฒนาผมรู้สึกว่าการเป็นแฟนคลับหรือเป็นผู้ชมที่ได้ดูเรื่องเราเน,นี่ยนมันก็อินขึ้นเราในฐานะนักสแสดงมันก็ รู้สึกดีขึ้นที่คนดูสามารถดูผลงานของเราแล้วมันอินไปกับเรื่องราวมากขึ้นเรารู้สึกว่าอะไรแบบนี้มันจะทําให้ทั้งตัวพวกเราเองแล้วก็คนดูเนี่ยมันพัฒนาไปด้วยได้เส็ผลงานดีๆพวกเราเองก็ได้โอกาสดีๆเข้ามาเรื่อยๆจากการที่เราแบบพยายามเล่นตัวเองก็ขอบคุณทางเว็บพอที่เห็นคุณค่าของศิลปินเห็นคุณค่าของการพัฒนาแล้วก็โฟกัสกับความสามารถก็ขอบคุณมากๆขอบคุณเว็บพอมากๆครับ ผมก็จะเป็นรางวัลนะครับผม Overse Emerging Power Artist นะครับผมก็จะเป็นรางวัลที่แบบมียอดติดตามใน่วยปอบแบบขึ้นแบบว่ารวดเร็วอะไรอย่างเงี้ยฮะก็จริงๆก็พูดไปในบนเวทีครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมไม่ได้แบบมาด้านสายสายนี้เลยตั้งแต่แรกเลยคือผมเลยไม,ไม่ไม่คิดไม่ฝันว่าผมจะมีวันนี้ได้จริงๆมันก็มาจากหลายส่วนจริงๆมันมาจากโอกาส จริงๆมั่มาจากโอกาสกับทางช่องวันตั้งแต่แรกเลยที่มาประกวดรายการลราเซคอนจริงๆครอบครัวพาร์ทเนอร์ทุกๆอย่างที่นำพาให้ผมสู้จนถึงแบบเราเราเริ่มมีความสุขกล้าพูดเลยครับว่าปีนี้เป็นปีที่4แล้วก็ผมมีความสุขกับการทำงานในตรงนี้มากขึ้นแล้วจริงๆไม่ว่าจะเป็นการร้องการเต้นหรือว่าการแสดงเรารู้สึกว่าเออว่าเหมือน4ปีพอดีเหมือนเราได้รับปริญญาตีอีกใบหนึ่ง เหมือนตอนนั้นเราเรียนเราจบด้านการบริหารไฟแนนซ์ใช่ไหมครับตอนนี้ก็ยังบริหารอยู่บริหารทั้งเงินและบริหารหัวใจแต่ว่ารอบนี้เนี่ยเราเราได้เราได้ประกาศเหมือนเหมือนไอ้นี่ฮะได้ประกาศสนิยบตัตรเพิ่มอีกใบหนึ่งเป็นแบบด้านสาขาแบบนวัตแบบฟิวแบบนิเทศก็จบปีที่4พอดีกล้าพูดว่าทุกวันนี้ผมมีความสุขการทํางานมากขึ้นแลยจริงๆแล้วก็อยากจะพัฒนาตัวเองต่อไปแล้วก็อยากจะมีผลงานที่ดีแบบนี้ออกไปให้ทุกคนได้แบบภูมิใจแล้วก็มีความสุขกับมันครับขอบคุณท่านวยปอมากที่ให้รางวัล ที่มีค่าแล้วก็โอ้หเติมไฟในตัวผมขึ้นมากๆเลยครับขอบคุณครับถือเป็นเกียรตินิยมเลยป่ะเนี่ยเป็นเกียรตินิยมเหรอเฮ้ยยังไม่เกียรตินิยมครับเดี๋ยวเกียรตินิยมเดี๋ยวค่อยมาว่ากันต่อไปในแบบรางวัลอื่นๆต่อไปนี่ถือว่าเป็นใบเบิกทางในแบบเส้นทางรอรอรางวัลนี้ฮะอ๋ออะไรนะอะไรอะตุ๊กตาทองคำนาตาลตุ๊กตาทองคหมายถึงว่าตัวผมเองกับเป็นรางวัลยกผมไปได้เลยไปเลยไปกันเลย เป็นแรงบันดาลใจให้ผู้พี่ไงเทปเขาอยู่กันสองคนไปเลยเนาะนี่ไงเขาได้รับไปแล้วรู้สึกว่าโอ้โหนี่ไงคือเป็นที่พี่ฟิล์มก็คุยกันตลอดทาเวลาแบบถามเรื่องการเป็นนักแสดงใช่ก็โทรพี่ฟิล์มโีเคโอเคนี่เขาก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นแบบอย่างที่ดีนะครับเป็นรุ่นพี่ในช่องที่โอ้โหที่อยากเอาเป็นแบบอย่างนะครับในเรื่องของการแสดงโอเคโอเควงเล็บข้างหลังวงเล็บข้างหลังนะชอบชอบแล้ว่าเขาเก่งจริงไงเก่งจริงต้องยอมรับต้างยอมรับ แบบไม่ว่าจะเป็นแบบละครย้อนยุคหรือว่าละครที่แบบว่าพิเรียดอ่าพิเรียดอ่ะหรือว่าเราเป็นละครที่แบบแบบสมัยสมัยใหม่ก็แบบโหกินหมดนะครับขอบคุณครับคจริงจริงเวทีนี้งานประกาศรางวัลก็คือแบบมีแฟนชาวต่างชาติด้วยอะไรอย่างเงี้ยที่แบบโหมีแฟนมีแฟนเยอะมากที่เขาให้การอุดหนุอ่อจริงจริงก็ก่อนอื่นเลยต้องต้องย้อนกลับไปว่าขอขอบคุณทางช่องวัน31นะครับที่ที่ให้โอกาส ให้โอกาสพวกเราทั้ง3คนมาโดยตลอดนะครับแล้วก็นำผลงานของพวกเรานะครับออกสู่สายตาชาวโลกนะครับให้แฟนๆอย่างอย่างอย่างตอนนี้นองก็นำไปออกอากาศที่ที่ต่างประเทศโดยเฉพาะที่ประเทศจีนนะครับก็ทำให้ทำให้เรามีโอกาสได้ได,ได้รู้จักกับแฟนๆชาวจีนมากขึ้นทําให้เราเป็นที่รู้จักของแฟนๆชาวจีนมากขึ้นแล้วก็ที่สําคัญเลยมันเป็นกําลังใจสําคัญมากสําหรับ การทํางานที่เราทํางานออกมาแล้วอ่ะแล้วเราเรงมีคนรอดูผลงานของเราอ่ะมันเหมือนว่าเราอยากที่จะทํางานแต่ละชิ้นออกมาให้มันดีที่สุดแล้วก็ดีขึ้นไปเรื่อยๆครับครับผมดีใจยอยู่แล้วครับไม่ว่าจะเป็นแฟนๆจากที่ไหนคือแค่รู้สึกว่ามีหนึ่งคนที่รักเราเพิ่มขึ้นครับแล้วมีทั้งทาง,ทางใกล้ทางไกล,อย,กลยอยู่ใกล้อยู่ไกลแม้แต่จะคนละภาษาและวัฒนธรรมเนี่ยครับ ผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มีความสุขมากๆากเหมือนวันนี้ครับที่เป็นบหวป๋อเป็น culture exchange ผมรู้สึกว่ามาได้ exchange กันจริงๆถ้าเราผมไม่มีซีรีส์เรื่องนี้ไม่มีแฟนๆอินเตอร์แฟนผมก็คงไม่ได้ไปต่างประเทศ <c oughs> ไ,ได้ไปเรียนรู้วิถีชีวิตประรามต,ต่างๆ <c oughs> ไม่ว่าจะเป็นทั้งประเทศจีนเป็นฝั่งของอเมริกาหรือว่าเป็นฝั่งแบบบราซิลหรือฝั่งแบบว่าเอเชียภาคต่างๆคือเรารู้สึกว่ามัน การเป็นศิลปินการมีผลงานมันสามารถคอนเนคกับแฟนคลับได้จริงๆแล้วก็มันทำให้เรามีความสุขอาร์ตนะครับครับใครว่าอาร์ตอ๋อหมายถึงศิลปะครับนั่นแหละฮะมันคุยทำเมื่อกี้เนี่ยเมื่อกี้คือแบบผมเอาไว้ตกคนที่ฟังเพลินๆเร็ยกว่าฟังหรือเปล่าเมื่อกี้จะเอาไปโตบบตอนแรกคือเกือบเกือบคมแล้ว น้องเมื่อกี้จะหอกเมื่อกี้จะตุ้นคนดูเลยนะจะตุ้นเลยเหรอคลิกเบรคนั่นแหละครับแต่จะบอกว่ามันก็มันก็เป็นสิ่งดีๆอย่างที่การันตีว่าถ้าเราตั้งใจทำงานดีเหมือนที่พี่พีมบอกมันมันภาษามันไม่ใช่ตรงกลางเลยทุกคนสามารถรับรู้ได้สิ่งที่มันเป็นไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ความรักของตัวละครการเอาที่ชืออะไรต่างๆมันก็ทําให้เกิดความสัพันระหว่างเสือตีกับแฟนลับและจนเกิดเป็นดอมแล้วก็เป็นมีแฟนๆมาเชียร์พวกเราแบบนี้เสียเป็นเพลความสุขแฟนๆเต็มอิ่มกินอึ่นนอนหลับ กินอ <łość> ุ่นนอนอิ่มครับขอบคุณมากครับก็จริงๆจริงๆนินอกเหนือจากที่ทั้พี่ฟิล์มโอ้ยอีนิดเดียวอีนิดเดียวเดี๋ยวาออกก็ตเนาะไเดาออกก็ตแล้ว จริงๆก็นอกเหนือจากที่พี่ฟิล์มาพี่อู๋พูดถึงเรื่องแฟนๆน,นะฮะเราก็จะได้เห็นแบบว่าพลังของด้อมพลังของแฟนๆที่มาพพอร์ตแฟนเอานักแสดงศิล,ลปินที่ชื่นชอบนะครับวันนี้ผมก็ยังได้เจอกับโอ้โหศิล,ลปินนักแสดงแบบโอ้โหทั้งแบบเซาท์อิดีเอเชียแบบอินเตอร์เนชั่นแนลแบบมากๆเลยก็ต้องขอบคุณทางหุยปพอจริงๆที่ทําให้เราได้เห็นแบบเผลงานของแบบพี่ๆศิลปินนักแสดงนักร้องของแบบว่าชาติอื่นๆหรือว่าแบบได้เห็นผลงานอื่นๆได้เห็นเขาโชว์ได้เห็นเอวนี่ว่านี่คือแบบ มันคือแบบระดับโลกแบบระดับแบบอินเตอร์เนชั่นแนลแบบระดับแบบเราได้เห็นชาติอ like. ื่นด้วยก็รู้สึกดีใจมากๆครับที่ได้มาเจอกันวันนี้ครับอะไรขอถามนี่เป็น update update s e r i e หน่อยอะไรคนอยากดูเป็นยังไงครับครับยังไงบ้างครับใกล้จบแล้วครับจะปิดกล้องแล้ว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 แค่ได้ดูไหมคะที่เริ่มแล้วดูแล้วครับบอกบอกแล้วบอกซีบอกซียังไงไม่เก่งมากเก่งจริงๆ เป็นจังหวะแรกเนี่ยวู้เิ่งมากเลยแก็ดนีน <ะ S 2> <ๆ S 1> ไม่หรอวเขาปิดไฟไล่เราเลยอะเออจริงไม่ไม่ไมคือภูมิใจในตัวน้องคือภูมิใจในตัวน้องสองคน,นจริงๆคือเราเห็นเราเห็น day ัน e สำหรับสำหรับในในเรื่องของพาร์ทการแสดงแล้วเราเราได้เห็นการเติบโตในในทางการแสดงของน้องทั้งสองคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเก่งขึ้นแล้วน้องก็น้องสองคนก็ตั้งใจทํางานมากขึ้นแล้วผมรู้สึกว่า น่าจะเป็นซีรีส์หนึ่งเรื่องที่น่าจะได้ครองใจคนดูมากมายอย่างแน่นอนสำหรับผมนะเออ,อยากจะบอกว่าเป็นไงบ้างคุณทีไหนถามคุณอ่ะไม่ใช่ถามผมถามผมเป็นไงบ้างผมบอกเลยว่าเรื่องนี้แซ่บแบบพิษแบบเกิน20เมตร จะร้ายตัวเทเลอร์พี่ดูพี่ว่ามันก็เยอะแล้ออันนี้โอ้โหน้ำจิ้มมันจะมีอะไรอีกอะอันนี้พริกอะผมให้ความเผ็ดผมให้พริกแค่สองสามเม็ดพอมันจะมียังไงอะครับเนี่ยสปอยได้ไหมครับมันจะเป็นยังไงอะมันจะเป็นอะไรที่ใหม่ๆครับที่ซล์มันจะใหม่แค่ไหนอะมันจะใหม่ที่แบบทุกคนผมทำไมยิ่งสูงอะโดดคนรองเท้ามันกัดอยยืนยืนพี่ไม่ใส่พี่ไม่ใส่รองเท้าพี่ก็ยังสูงอยู่เชื่อผมดิใช่แล้นั่นแหละครับก็มันเป็นอะไรที่ เป็นอะไรใหม่ๆแล้วก็รอดูว่าความเข้มข้นนี้คือแบบสุดๆนะครับครับฝากติดตามด้วยนะครับผทางช่องวัน3 1นะครับก็ปลายเดือนนี้แล้วเดี๋ยวทุกคนก็จะได้เห็นแล้ววันออนเวลาครับปลายเดือนไหนนะปลายเดือนนี้จะได้เห็นวันออนเดือนหน้าเขาจะปลายเดือนนี้เขาจะได้รู้ว่าออนอ๋อปลายเดือนอ๋อวันออนโอเคตอนนี้ผมผมเบอร์แล้วฮะปลายเดือนนี้จะได้เห็นวันออนแต่ว่า เราดูนะครับถ้าไม่ออกมาก็ไม่เกี่ยวประชน์อยู่ก็จริงโอเคนะคมขอบคุณมากๆเลยครับครับสวใสดีค่